จาก
เขาไป
เข้ามาทั้งพี่บ่ทั้งบ้านพี่บ่
ไล่กันอะไรเขาได้เงี้ยเขา
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่ชื่นชอบและหลงใหลใน เสียงขันนกเขาใหญ่เนาะครับเมื่อนี้ก็ พบพ้อกันอีกเป็น อย่างเคยครับ เหมือนเก่าเหมือนเดิมเมื่อนี้มากับลุงศิษย์สองคนครับเมื่อนี้ ตามล่าตัวหมายไปสั่น นกป่าคารม
ไปใส่วุฒิ
แต่ว่าจักอยู่ไส
อย่างนี้เป็นบอก
ได้ยินเพิ่นบอกมาเพิ่นบอกพิกัดมาแล้วครับลุง ผู้บอกก็เป็นลุงใส่
บ่เห็นนอนผู้ขัน
รอลุ้นรอติดตามไปน้ำกันครับ นกลุง ชิดกับใส่อยู่หม่องควันหม่องเก่านี่แหละครับเห็นแต่สนเจเดียอยู่เนี่ย นี่แหละครับ ตัวได้ เที่ยวควันนี่นะครับอยู่ต้นเดียวกันให้คนละควันครับของผมกับหม่องเก่าครับแต่ว่าย้ายต้นมาเนี่ย เมื่อวานนี่ฝนมันตก ห้ำควันเนาะครับมันหลุดได้เอานกลง
ไปสวนเจ้าใส่ข้างทางนี่ข้าง
อันนี้นะ
คลองนั่นแหละ ขันเหมือนที่นกต้น
แต่ว่าพอเป็นตะไซอยู่ดิ
บ่ได้ใส่ทางเย็นเขาวันเถอะ ใส่ทางนี่
ใส่ฟังทั้งพุ่น
แล้วฟังข้างคลองละติดถนนไว้เสียเราใส่ถนนข้างใส่ข้างติดคลอง
เขาว่ามันคือบ่มามันนี่ เอานกตัวตัวไม้เนาะครับมา เอานกตัวเจ้าขุนเขานี่แหละครับของ ลุงชิดนี่ละมาเมื่อนี่เอามาลองเด้ ขันอยู่พุ่นครับพุ่น ใส่ไว้พุ่นละครับพุ่น ขันอยู่ไกลๆพุ่น
นั่นนั่นนั่น
มีน้อยกว่าหมู่เลย
ย่านมันแม่นอยู่ดอก
ปลาเขาหานกลุง ชิดเลยครับ ตีตาดออกมาเจือดเข้าไปเสียงน้อย มันสิแม่นตัวมานำบ่ อากาศก็บ่เป็นใจครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนั่น โอ้ย นกก็ขันอยู่ดอกครับ แต่ว่าบรรยากาศ บ่ให้ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน คุณครับ มืดมาเบิดอ้อม ทีบอ้อมแดน
ขยันขันด้วยนกโตบัดนี้
นกตัวก็ขันดีขนาดครับมื้อนี้ เอาล้อรุ่นไปน้ำกันเรื่อยๆครับ มื้อนี้มาต่อ ข้างค้างเลยบัดนี้
รอฝน
รอฝน
นกเขาใหญ่บ่
นกเขาใหญ่เถอะ แต่ว่าฝนสิตกบัดนี้ โอ้บักม่วนม่วนแล้วครับ โอ้ ฝนก็สิตกเพราะฝนครับ
ฮะเต่าหมิน ฮะ
พูดมันหนุนใส่
นกมันตัวน้อยที่นกน้อยนี่
นกยังน้อยอยู่เบิ่งทรง เอารุ่นไปน้ำกันครับ
จำตัวเมื่อวานนี่ล่ะ
ลงมาแล้วครับ
เห็นนกข่อยอยู่ติ
บัว โอ้เห็น
น้อยบ่กล้าเต้นหรอก
โอ้ยเห็น
ตับ ตับเดี๋ยว เอาตัวนี้คู่เดินออกมาแต่ไสอยู่นี่ ตัวนี้มาแต่ทางดา บ่เต้นมีควันบ่เต้น เต้นแท้ เต้นแท้ล่ะ คือบ่ลั่นหัวตะนอน ตับ
จัดอีกแล้ว
ไปใส่เนี่ยว้าถึงนกตรงไปสิเดียวโทรไปว่างี้ <laughs> ว่าไปใส่เนี่ยโอ้ยติดอยู่สายไฟ โอ้ยคนเสียเสีย โอ้ยคนเสียเสีย
ไปเบิ้งครับ ไปเบิ้งบัดนี้ <laughs> รอคนเสียเสียนเบิ้งที่ โอ
บ่แม่นตัวนั้นเดียวแม่นบ่
้
แม่นตัวนั้นบ่
ฮะ เมียน
เอ้า
ตัวนั่นละตัวบินลงมาละ
มันก็ตัวน้อยๆนี่
โอ้ได้ยินเสียงคูอยู่ครับคูโกโก้ เอาแล้ววู้บักม่วนนี่ มันเป็นน้ำข้นหรือเป็นน้ำนกเนาะเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> คันว่าเอาบักกัน คันว่าเอาบักกัน คุณเขามาว่าซั่นบักคุณเขาก็เฮียกอยู่บุญครับ นั่นดิ้นคนคูโผล่ลงมาเอาล้อลุ้นล้อติดตามน้ำกันครับเดี๋ยวลงมาเบิ่ง เห็นชัดกับบ่ค่อยชัดดอกครับเพราะมือมันสั่น เอานั่นครับ คนต้นเลยครับ โอ้ อันนี้ได้ยินเสียงคูแต่ว่าบ่ได้ยินเสียงขัน
เฮ้ยยกโป้ได้ไหมเดี๋ยว เสียนนก เสียนนกเสียนนก นี่ จัดไป บักคุณเขาไปเหียกเลยครับ ยังได้ไรเลยโอ้ยไร ข่อยว่าใครมึงไล่ข่อยมึงตะขา เป็นยัง โอ้คันบ่ไล่คิดว่า มันสิออก มันเข้าไปคักพุด ตามันไงพุดมันเข้าปีเขานี่มันบาดไปดินี่ เบิ่งกระนกติดซุ้มติดเมื่อวานนี่แนวนี่บาดเบิดเด้ข้าวเดียวขนาดติดแล้วก็ย่างเปียว ข่อยมักข่อยเบิ่งนกข่อยเบิ่งขา ขาสั้นๆข่อยจะนั่นด้วย เออลงดอนนี่มันสิไล่
ไปถือถูแต่
งามเนี่ยเตี้ยนเพี้ย
ตัวนี้ที่มันตัวนั้นบ่ตัวเขาเห็นมันตีตะไลบ่
อันนี้ ชิเมียนตัวมันตีตะไลนั่นแหละ
ปัดขาเป็นข่อยมันมักที่กันขาที่สั่นๆบ่หยองอยู่
ขา
ขามุงมุกจังซี่ข่อยเพิ่นมักอยู่
มุกสั่นๆตีแต่ว่าโอ้เคียง
ข่อยเพิ่นมักที่ขามุงมุกขานกมุงมุกสั่นๆแล้วก็เป็นอีหยังแต่ว่าคันขานี่จ่อยๆเหี่ยวเหี่ยวๆเพิ่นบ่มักเด้ข่อย
แข้งเตียกแต่บ่ เพราะว่านกแข้งเตียกมันสู่ ใจเต็มร้อยตัว
ตัว
โอ้มันจะกินดินกินหอย
มันบ่คูกันยังวะ
โอ้บ่คูอีหลีครับนกตัวนี้บักม่วนเนี่ย ลุงเราว่ามันบ่คู แต่จดยังบ่คูนั่นอยู่บ้าน
แต่ว่าคันถือนี่คูคันเสาหยุดนี่มันเสาถือ
เออ เอารอลุ้นกันไปครับบักผมก็
กำลังแจ้งเขาสิออกว่ามันถือตัวนั้น
ไม่สามไม่สี่พุ่นแล้วครับนี่ คูแล้ว เรียบร้อย
ยกขึ้นแล้วบ่ ตับติดแล้ว ติดแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับนก ม้วนได้อีกแล้วครับ แต่ว่า บักกันคุ้นเขากับนกเขาอยู่ รุ่นแต่ว่าควันนั่นพะเนียดสั่นครับมัน นกปลาแล้วบ่ค่อยเขาจะเหยียบกันได้สิได้เปลี่ยนพะเนียดมาอยู่
เว้ย มันพะเนียดก็ได้
ข้อยเห็นพะเนียดเจ้าอยู่นั่นก็จะว่าเอาอยู่จักอันอยู่ดอก
พะเนียดข่อยมันได้สารนั่นน่ะคาโนวัน เอาไปใส่เป็นตัวใหญ่น่ะ
นั่นล่ะ
ตัวใหญ่น่ะ
สิไปสานเอาบ่ยากกว่ากันสานด่างนั่น
หมานอยู่ด้วยตัวใหญ่ของข่อยน่ะ ข่อยว่ามันใหญ่คักไปสิเรื่องน่ะ
มันสั่น
โอ้ยเราเลี้ยงหางนกยังชูเสียมอยู่แล้ว มันเสียแผลตัว นี่ตัวเดียวคนนี้
โอ้ นกจะไปเป็นน้ำเพิ่นบ่ฮึผม
ข่อยไปต่อ
บักคุณเขากับนกลุงชิดนี่ล่ะผมใส่อยู่เดี๋ยวนี้บ่ได้ทันได้อยู่
ข่อยไปต่อกับตับตับนี่
<laughs> เพิ่นเอามาต่อได้เอาได้เอานี่ก็ได้อีกแล้วนี่ครับนี่
เจ้าไปมันเนี่ยว่าใครติดมันก็ว่าปะเนี่ยมันสั่นเกิน
พะเนียดสั่นพะเนียดมันเป็นน้ำพะเนียดแหละพะเนียดมันสั่นโพด
วันมันสั่นโหดเลยขาด
มันนานได้ นกบ่หาวอีหลีมันบ่อยากเข้าเหยียบนะมันบ่อยาก นี่ครับ
แล้วมันต่อว่าเอาไว้ต่อไปมันก็ตับตับอยู่เว้ย แม่นบ่ซั่น ข่อยไปต่อบ่
ตัว เฮ้ยเอาออกมาพี่ลุงออกมาพี่อย่าฟ้าปลดมัน ยกพะเนียดออกมาพี่รอดออกมาสักกัน
เอาอะไรกูได้สูทั้งนั้น โอ้ยแล้วกูเหี้ย แข้งโดด
ปาดตัว เพิ่งไล่นกตัวนี้ครับ
พวกไล่ลูกกลุ่ม
งามงามงามพี่น้องเอ้ย
ไล่ปีกกับน้ำ
พูดนะ ไม่ว่ามันเสียนซัวอยู่ทั้งหัว นกมีเสียนซัวอีกต่างหากบ่
บ่นะ
โอ้แต่ว่าลายปีกทียิบเลยครับ ขากระสัน
นก หากระสันน
เงียนดีพร้อม
กก็ขึ้นไม้ทั้งนี้
เปิดโธ่
พะเนียดตัวนั้นเนี่ยคอยเริ่มตัวที่แรกก็เฮ็ดตัวนั้นละตัวคนมาอยู่บ่มีพะเนียด ตัวนั้นน่ะตัวนี้เฮ็ดตัวใหญ่เลย
ตัวบักใหญ่เตี้ย เดี๋ยวผมจะไปสานด่างมันใส่จับหันหน้ามายกโป้ใส่ดู
เนี่ยเสียนนก
นี่เสียนนกกันนะ
เอา
เอานิ่งๆเดี๋ยวนิ่งๆซะกัน บ่เห็นหน้ายับไป
อ่ะ
นี่ละ พอ
มงคลที่วางเลยเนาะบัดเนี่ย
ฮะ
หาเลยว่าสิเด้บ่ เอาไป
โอ้ย <laughs> ลุงจิตเราจมน้ำผัดเย็ด
มันได้มันก็ได้แต่
มันนกบ่หาวอีหลีมันบ่อยากเข้าใกล้คือว่าหรอวะ
มันได้ นั่นอยู่แต่ว่าผมเนี่ยช่วงตัวมันก็บ่ตีหรอกตีช่วงหน้ามันสั่น
นก ทุ่งชิดคู่ก็อีกหรือที่ว่างานนี่ เดี๋ยวเงียบไป กัดทุ่งให้ทุ่งนาครับ นั่น ถืออีกแล้วครับ คู่ก็กอกบางงานนี่ โอ้ยบักม่วนสุดยอดเลยครับบักม่วนจัดแต้มที่3อีกแล้วครับ
ม้วนจับอีกแล้วครับ ม้วนแต้มที่3ครับ ได้ยินเสียงคู่กอกองยานี่เรียบร้อยอีหลี
โอ้ สุดยอดสุดยอดครับนกตัวเพิ่นนี่แต่ละตัวนี่ บักขุนเขาก็ว่าเป็นขี้ไล่เด้ครับบักขุนเขาก็ คักคือกันนี่แต่ว่าผมเอามาใส่นี่บ่ทันได้อันนี้อยู่
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเอาปัญญาใหญ่ๆไปเบิ่งปัญญาใหญ่ๆ
เพราะว่าหน้าพะเนียดมันสั่นครับ
สิกันนี่ดีนี่
โอ
นกตัวนี้บ่งามดอกบ่คือตัวนั้นดอก
้
ขี้ไล่ คันคอยว่าขี้ไล่ดิแต่ผู้อื่นสิว่างามบ่ทันล่ะ แต่ว่านกตัวนั้นบ่ได้ยินเสียงดอกแต่ข่อยแห่งมัก
ความยาวดิล่ะ ลายความมัน
โอ้ เอาเรียกเบิ่ง <laughs> เรียกเบิ่ง
หาหม่องมัน มีมงขอกมงคลน้ำหมู ขามันมี
นี่นะนี่มันก็บ่มีหยังดอกนี่ นี่ตุ่ม
โอ้สนับปีกมันทีที่บักเงินบักกันม้วนโจ้
โอ้ตัวนั้นก็ทีอยู่นี่ล่ะตัวนั้น
ตัวเดี
ตัวว่างหัน
ทีละจังว่าผมว่าเอาไว้แล้วล่ะ
ทีนี่ตัวนั้นน่ะ
ตัวนี้มันบ่ทีนี่
โอ้ยกระจายกระจายอยู่
เออ
ลายคอกับ ไอ้บ่แตกก็มีอันยังดาละใครลายคอแตกของงาอยู่นี่เนี่ย ลายคอแตกงานี่น่ะตัวนั้นน่ะ
อันนี้มัน
นกตัวนั้นเป็นตะหมานกว่า
สนับปีกบ่ก็บ่ ถือว่า อันนี้อยู่ดอกว่านี่ แต่ว่าบ่มัก
โอ้ยคนก็ว่าให้ผู้ให้อยู่ของนก แล้วก็มา
โอ้หมานครับ ม้วนนี่ก็ได้เพราะแต่ว่า นี่เป็นแต้มที่3ของ เจ้าม้วนนะครับ แต้มที่3เฉลยรวมวันนี้3แต้มครับ บักคุณเขานี่นก ตัวไม่ผมกับบ่ท่านได้เฉลยอยู่เนาะครับเอาไว้โอกาสหน้าครับเดี๋ยวมีแก้มือครับโอกาสหน้า ไอ้ถ้า มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับช่องนกเขาใหญ่สว่างแดนดินขอบคุณครับ